ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการส่งงานตอนเซ็งหัน ต้องดูคลิปนี้เลย มาส่งงานให้ปังกันเถอะหนึ่งการจัดรูปแบบ ดูเรื่องขอบกระดาษ แบบอักษร หัวข้อ และระยะห่างบรรทัด ใช้ T H Sarabun New หรือ Times New Roman นะหนึ่งไวยากรณ์และภาษา ตรวจสอบความผิดพลาด การ และคำบุปผใช้ Grammarly หรือให้คนอื่นช่วยตรวจทานก็ได้ อิงการอ้างอิงและบรรณานุกรม ตรวจสอบให้แน่ใจว่าตรงตามรูปแบบของมหาวิทยาลัย เช่น A P A Harvard หรือ I E E E เว้งตารางและรูปภาพ ดูเรื่องการใส่หมายเลข คำบรรยาย และการอ้างอิง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าอยู่กึ่งกลางและจัดแนวถูกต้อง Net การตรวจสอบการคัดลอกผลงานยาม ใช้เครื่องมือฟรีอย่าง Quillbot หรือ Small S E O Tools หรือ Turnitin ถ้ามี in ความสอดคล้อง ตัวเลข หน่วย และคำศัพท์ต้องเป็นแบบเดียวกันตลอดทั้งงาน Net หัวข้อและหัวข้อย่อย จัดลำดับชั้นให้ชัดเจน และใช้สไตล์ของ Word เพื่อสร้างสารบัญอัตโนมัติหนึ่งการใส่เลขหน้า ใช้เลขโรมันสำหรับส่วนนำ และเลขอาราบิกสำหรับเนื้อหา ตรวจสอบให้แน่ใจว่าต่อเนื่องกัน มิน ภาคผนวก ใส่เอกสารประกอบทั้งหมด เช่นแบบสอบถามและข้อมูลดิบ มิน การตรวจทานครั้งสุดท้ายและตรวจสอบไฟล์ พี ดี เอฟ เปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ตรวจสอบว่าข้อความเลื่อน รูปภาพหายไป หรือตารางเสียหรือไม่ อ่านทวนอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย ทำตามเช็คลิสต์นี้ แล้วงานที่คุณส่งจะออกมาดีแน่นอน Break time เส้นหันขอให้โชคดีนะ